ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างใหม่ครับวันนี้ทางโปรเจกต์ซ่อมแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์นะครับมีปัญหา เปิดเย็นน้อยเนาะรอบไม่ขึ้นนะพี่เขาว่ามีตัดดับอะไรไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีตัดดับนะเป็นอินเวอร์เตอร์ R32 นะครับ 9000 BU รุ่นก็ FTKM 09 NV2S นะครับคอยเย็นคอยร้อนก็ RKM 09 NV2S นะครับ กระแสสูงสุดนี่บอกว่า8แอมป์เลยนะ โหมดประหยัดไฟก็ 2.5 แอมป์นะครับ โอเคเวลาห้องเย็นแล้วก็จะลงไปที่ 2.5 นะครับ ว่า ช่างก็เคยใช้อยู่นะรุ่นนี้
เซลล์แบตเตอรี่ได้ฮะ
ได้ทุกรุ่นนะพี่
อืม
แต่มอเตอร์เป็น AC นะรุ่นนี้ถ้าจะไม่ผิด คอยเย็นนะไอ้มอเตอร์คอยร้อนนะครับ คอยเย็นเป็น DC อยู่ DC มอเตอร์อยู่ กระแสตอนนี้ standby 0.1158 แอมป์นะครับ วัด 2 แอมป์นะครับ ถ้าวัด 20 แอมป์ก็ 0.14 แอมป์นะครับ วันพี่เปิดแอร์ครับ รุ่นนี้อึดทนนะครับรุ่นนี้ ใช้อยู่เหมือนกัน เปิด on นะครับ soft start on นะครับ1แอมป์เมื่อกี้เห็น พัดเริ่มหมุนนะครับ ไม่ได้ปิดเบรกเกอร์จะทำงานเร็วนะเพราะมันหมุนแล้วนะครับ1แอมป์นะครับ ไม่มีตัดดับนะพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีตัดดับกระพริบเนาะโอเคขึ้น2แอมป์อยู่นะครับ 2.2 2.8 ก็จะดังๆหน่อยนะครับ 2.84 นะครับ เดี๋ยววัดความร้อนอีกทีครับ 2.777 นะครับ ตอนนี้วัดความร้อนหน้าแผง 38.5 อยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับรอ สองหุ่นเริ่มฉ่ำนะครับ ไม่รู้ว่าเร่งรอบหรือเปล่า ขึ้น 40 แล้วนะครับ กระแสขึ้น 2.83 นะครับ ความร้อน 41 42 ก็เริ่มเย็นนะท่อ สองหุ่นสามหุ่นนะครับ รอบ รุ่นเก่านี่ต้องรอประมาณ 15 นาทีนะครับ ถึงจะเร่งรอบจะช้าหน่อย 10 ถึง 15 นาที ต้องรอนะครับ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องรอแล้ว โอเคพี่ ปิดรีโมทเลยครับ เดี๋ยวช่างต้องแกะวัดดูครับ ก็ปิดรีโมทเดี๋ยวแกะดูด้านในเลยนะครับ วัดดูรุ่นนี้น่าจะมี capacitor อยู่ นี่ก็มีกาวนะ กาวหลอกนะครับ ไม่ใช่กาวโหลดนะเมื่อกี้แตะดูดช่างอยู่เลย กาวหลอกนะครับ หลอกช่าง เดี๋ยวดูกันรุ่นนี้ เป็นแบบไหน อ๋อ ตัวรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนี่ ถ้าอย่างนี้เป็นตัวท็อปเนาะ ครับ
สวิงซ้ายขวา
ตัวนี้เป็นตัวแพงนะพี่ ไม่ค่อยเสียนะ capa เป็น AC นี้ไม่ค่อยเสียนะ เดี๋ยวนะ รุ่นนี้จะเป็น680 80 ไมโคร 400 โวลต์ แล้วก็ 900 ไมโครนะครับ ถ้าเป็น capa รุ่นนี้ไม่ค่อยเสียนะ น้ำยา เดี๋ยวต้องรอให้มัน run อีกทีหนึ่ง ตัดดับไม่ขึ้นโค้ดนะพี่
ฮะ
รุ่นนี้ไม่มี capa มี capa เป็น capa ไอ้นี่ไม่ค่อยเสีย capa ตัวนี้
เนี่ยมันก็จะหมุนอย่างเงี้ย
230เดี๋ยว ตัวนี้จะอยู่ที่ไฟ เดี๋ยวต้องเช็คไฟบ้านนะครับ ว่ามาเท่าไหร่ จะมีปัญหาเรื่องไฟตกนะครับ ท็อปตัวรองครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวท็อปนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะตัวนี้ มอเตอร์คอยล์เย็นเป็นอินเวอร์เตอร์ DC inverter diagram ก็อยู่นี่นะครับ เบรกเกอร์ใหม่ครับ เสียงมอเตอร์ expand ดังแป๊กแป๊กแป๊กนะครับหรือมอเตอร์สไลด์นะดัง โอเค เปิดใหม่อีกที ฉ่ำนะ แต่ถ้ามันเย็นเร็วงี้คือคอยเย็นตันนะพี่ พี่ปิดนานยังเนี่ยตอนที่เปิด
ฮะ
เมื่อเช้านี้ปิดไว้นานยังครับ
ตั้งแต่น่าจะ9 โมงอะ
อ๋อ9 โมงนะ เนี่ยเพราะว่าท่อพี่มันเย็นฉ่ำเร็วนะครับถ้าอย่างนี้คอยเย็นตันนะถ้าถามผมนะ คอยเย็นไม่สะอาดนะครับ
ก็คือต้องล้าง
ใช่ครับต้องล้างแอร์ครับ อันนี้ครับดูด้านในนะครับ ถ้าอย่างนี้อาการแอร์ตันครับ เนี่ย โอเคสรุปได้เลยพี่เอ้ย รอด้านหลังอย่างเดียว ถึงเวลาล้างแอร์แล้วพี่ เมื่อกี้ผมก็ลืมถามว่ามันมีฟู่ฟู่มันคือมันไม่ยอม boost ก็คือความเย็นฝุ่นอ่ะเกาะอยู่หลังแอร์คอยเย็นอ่ะน่าจะบานนะพี่ตอนนี้มันดังฟู่ฟู่เห็นไหม
เออ
นั่นคือตันพี่ถ้าดังฟู่ฟู่งั้นปกติมันจะไม่ดังฟู่ฟู่ ช่างจะสังเกตงี้กับของพี่เมื่อกี้ผมลอง run แล้ว ตัวเนี้ย แป๊บเดียวไอ้นี่ฉ่ำแล้ว ปกติมันต้อง10 นาที20 นาทีมันถึงจะฉ่ำนะตรงเนี้ย
ตัวล่างใช่ไหม
ใช่ท่อ3หุ่นนะฮะท่อดุดกลับอะครับ
อืม
ออกจากไอ้ไฮไอ้ discharge ออกไปอะครับขากลับเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เราเปิดอยู่หรือพี่ปิดอยู่
เปิดอยู่ครับรอก่อนปิดเบรกเกอร์ก็ต้องรอประมาณ3 นาทีพี่เปิดใหม่อีกรอบครับคืออาการนี้เขาก็จะ
อ๋อรอก่อน
run ประมาณนี้แหละ2 แอมป์กว่าๆจะไม่ขึ้น5 แอมป์นะครับหรือว่าขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ลง เขาจะมองว่าในห้องอะเย็นแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้มันไม่ได้เย็นนะครับคือเย็นเซ็นเซอร์ ที่ตัวจับกับไอตัว
อ่าอ่า
ทำงานกับแผงอะติดกับคอยทองแดงอลูมิเนียมอะ
อ่า อ่ามันจะมี
ใช่ตัวนั้นมันมองว่าเย็นแล้วมันเลยบอกเฮ้ย ห้ามเร่งรอบนะในห้องเย็นแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่เร่งรอบก็เท่านี้2 แอมป์กว่าๆยาวทั้งคืน
อ๋อถ้าสมมุติเราลองถอดตัวนั้นอ่ะมันออกมันทำงานเต็มระบบไหมสมมติว่าเอานั่นดู
ก็ทำพี่แต่ถ้าจับไม่ได้จับเย็นไม่ได้มันก็จะตัดอีกไง มันต้องจับอยู่ความเย็นด้วยไง
อ๋อ
ครับ มันก็จะบอกว่าเฮ้ยทำงานตั้งนานทำไมไม่เย็นเลยอะไรประมาณนี้ก็สั่งตัด
คอมมัน ก็จะสั่งตัดเองการ
ใช่ตัดกระพริบอีกใช่
คอมพัง
ใช่ใช่
อ๋อ
โอเคอ่ะก็สรุปว่าแอร์ตันครับล้างนะครับแค่นั้นเอง ไม่ได้เสียอะไรมากมายนะครับ อาการก็คล้ายๆกันนะครับแต่บางทีตัวเสียจะเหมือนกันยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับหรือสังเกตง่ายๆตรงนี้ก็ได้เนี่ย สองหุ่นท่อแรงอัด ชาร์จขากลับเนี่ยตัวนี้ต้องสักพักมันถึงขึ้นน้ำแข็งนะครับ ถ้าเปิดไม่ถึง5 นาที10 นาทีเนี่ยมันขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันตันคอยเย็นนะครับ สังเกตจากท่อตรงนี้ก็ได้ครับ ใช่ไหมจะสังเกตตรงนี้เอานะครับถ้ามันเย็นช้ามันขึ้นช้านะโอเค เนี่ยมันขึ้นแป๊บเดียวมันก็มองว่าเย็นแล้ว